เสร็จงานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แวะกินข้าวกันอยู่ที่เดิมอยู่เซเว่นนะครับนี่น้องยูริได้อะไรกิน
ที่เดิม เออ
ก็แม่แซมก็ได้อะไรนี่
บะหมี่
บะหมี่นะคะยูริได้ไข่เจียวหมูสับกุ้งสับนะฮะ
ใช่ครับ
ชวนกินอะไรก็ไม่กินลูกอ้วน
เพราะว่าลดน้ำหนักเพราะว่าได้ข่าวว่าเมื่อกี้พูดไปอะไรนะน้ำหนัก
น้ำหนักลดแล้วเย้ดีใจจัง
<laughs> จากกิโลลงจากกิโล
ลงประมาณตีไป2 กิโลครับ
เออ
เอ
ครับอ่ะลดอีกเดี๋ยวก็ลงนะคะนี่
อ แม่กินแทนทีนี้
แม่แซมก็เลยกินแทนนะคะ
อันนี้ไข่เจียวเนี่ยให้กินสามคำพอ
<laughs>
ที่เหลือเป็นกลับ
นี่ค่ะ
ที่เหลือแม่กิน
ขึ้นมาสวัสดี
แล้วก็กับพี่เก้งนะคะคนขับรถนะครับนี่
สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้กินข้าวแล้วครับกินแต่กาแฟ
กินกาแฟกินข้าวไม่ได้แล้วมันอิ่มแล้วมันจะง่วงนะฮะ
กินข้าวอะไรมันกินง่วงนอน
<laughs>
เจะเหยียบผ้ากันนอนเบิดคัน
ไปได้นอนเนาะ
ไปหาชุมแพเลยบอก
โอเคจ้า เจอกันจ้าขอนแก่น
คิดว่าเป็นอะไรเลย
<laughs>